การโจมตีทางอากาศเหนือฉนวนกาซาของอิสราเอลตลอดระยะเวลา สาม วันที่ผ่านมาเพื่อตอบโต้กลุ่มฮามาสที่ยิงขีปนาวุธข้ามฝั่งมายังอิสราเอลทำให้ยอดผู้เสียชีวิตชาวปาเลสไตน์พุ่งสูงขึ้นเป็นรายที่ แปดสิบเอ็ด แล้วนะคะ แล้วก็อย่างน้อยเนี่ย สิบแปด รายก็เป็นเด็กแล้วก็มีผู้ที่รับบาดเจ็บกว่า หกร้อย คนด้วยกันค่ะ ขณะเดียวกันก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะที่กองทัพบกของอิสราเอลนั้นจะบุกฉนวนกาซาหลังจากเคลื่อนกำลังประชิดพรมแดนเรียบร้อยแล้วค่ะ ทางด้านรัฐมนตรีสาธารณสุขของปาเลสไตน์มีการระบุนะคะว่าผู้เสียชีวิตและผู้รอดชีวิตบางส่วนนั้นยังคงติดอยู่ภายในใต้ซากปรักหักพัง หลังอาคารบ้านเรือน สามถึงสี่ แห่งในเขตคานยูนิส ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาถูกโจมตีไปเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นของอิสราเอล ในขณะที่ทางอียิปต์เองก็ได้เปิดด่านพรมแดงระหว่างอียิปต์และฉนวนกาซาอีกครั้ง เพื่อให้ชาวปาเลสไตน์นั้นสามารถที่จะข้ามมารักษาตัวในอียิปต์ได้ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพอิสราเอลได้มีการระบุนะคะว่ากองทัพอิสราเอลนั้นจะมีการโจมตีฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อรอคณะรัฐมนตรีของอิสราเอลหารือในช่วงบ่ายวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของอิสราเอลว่าจะตัดสินใจบุกฉนวนกาซาต่อไปหรือไม่ ในขณะที่นายเบนจามิน เนทันยาฮูซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลได้กล่าวค่ะว่าอิสราเอลนั้นจะโจมตีฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องจนกว่ากลุ่มฮามาสจะหยุดยิงขีปนาวุธข้ามฝั่งมายังอิสราเอลอย่างไรก็ตามนะคะนายเนทันยาฮูก็ยังไม่ยืนยันค่ะว่าจะส่งกองทัพเข้าไปในฉนวนกาซาหรือไม่แต่ก็พร้อมที่จะเข้าปฏิบัติการได้ทุกเมื่อ ตรงกันข้ามนะคะกลุ่มของฮามาสแล้วก็ภาคีร่วมยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติการยิงขีปนาวุธข้ามฝั่งไปยังอิสราเอลแต่อย่างใดแล้วก็ยังไม่มีชาวอิสราเอลคนใดได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากการโจมตีของกลุ่มฮามาสค่ะ